อ่านเพิ่มเติมความหมายจากบทที่ สิบ ของหนังสือเรียนภาษาพาที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม โต๊ะจีน บริกร กาลเทศะ กาลเทศะหมายถึง เวลาและสถานที่ หรือหมายถึงความควรไม่ควร ขึ้นแท่น ขึ้นแท่นเป็นศัพท์ทางกีฬาหมายถึงชัยชนะ ขโมง ขโมงหมายถึง พุ่งออกมาพร้อมกันมากๆ เช่น ควันขโมง ค็อกเทล ค็อกเทลหมายถึงงานเลี้ยงแบบหนึ่งที่ไม่นั่งโต๊ะกินอาหาร มีเฉพาะเครื่องดื่มและอาหารว่างจัดไว้ให้บริการตัวเอง โต๊ะจีน โต๊ะจีนหมายถึงการกินเลี้ยงแบบจีน เป็นโต๊ะกลม สิบถึงสิบสอง ที่นั่ง มีพนักงานคอยบริการเสิร์ฟอาหารจนครบตามรายการอาหารที่เจ้าภาพกำหนด โทรศัพท์มือถือ โทรศัพท์มือถือหมายถึงโทรศัพท์เคลื่อนที่ บริกร บริกรหมายถึงผู้ให้บริการแก่ลูกค้า ผวน ผวนหมายถึง หวน หรือหมายถึงกลับ เช่น คำผวน พิธีรีตอง พิธีรีตองหมายถึง งานพิธีตามธรรมเนียมประเพณี แยม แยมหมายถึงอาหารที่มีรสหวาน ทำโดยการเคี่ยวผลไม้กับน้ำตาลจนข้น มักจะใช้ทาขนมปัง เนย เนยหมายถึงไขมัน หรือน้ำมันที่ทำจากน้ำนมสัตว์ มีทั้งเหลวและแข็ง สังวร สังวรหมายถึงระมัดระวังให้มาก เสิร์ฟ เสิร์ฟหมายถึง ยกอาหารหรือเครื่องดื่มมาบริการ อาหารแบบบุฟเฟ่ อาหารแบบบุฟเฟ่หมายถึง อาหารและเครื่องดื่มที่จัดไว้ให้บริการตนเองภายในงาน หรือสถานที่จำหน่ายอาหารบางแห่ง แฮ่กึ๊น แฮ่กึ๊นหมายถึง ชื่ออาหารจีนชนิดหนึ่ง ใช้เนื้อกุ้งผสมแป้งมันและเครื่องปรุงรส บดหรือโขลกจนเหนียว แล้วห่อด้วยฟองเต้าหู้ เป็นท่อนกลมๆยาวๆ นึ่งแล้วหั่นเป็นชิ้น ทอดให้สุกกินกับน้ำจิ้ม